สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 25 นาทีรายการสดนะครับวันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดกรณีของอดีตหลวงปู่เณรคำซึ่งประเด็นร้อนคุยกันมาหลายฝ่ายนะครับวันนี้เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้คุยกับครอบครัวของ อดีตเณรคำเนี่ยนะฮะผมเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน นั่งอยู่กับผมเนี่ยนะฮะอันเนื่องมาจากกรณีที่เมื่อวานนี้และตลอดทั้งวันนี้ก็เดินสายไปตามจุดต่างๆเพื่อจะยืนยันว่าคือบุคคลที่ปรากฏในภาพซึ่งออกมาในช่วงแรกๆของกรณีอื้อฉาว ของอดีตเณรคำที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ เขาก็คือใช่หรือไม่ผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวจะคุยกันเนี่ยนะฮะ คุณสุริสุขผลนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้อยู่กับพี่น้องของอดีตเณรคำเลยนะฮะ อันนี้เป็นพี่ชายคนที่สองนะครับคุณชาญณรงค์สุขผลนะฮะสวัสดีครับ และนี่เป็นพี่ชายคนที่สามวิจารณ์สุขผลนะฮะสวัสดีครับ คนที่สี่ก็คืออดีตเณรคำแต่ทางนี้จะเรียกหลวงปู่เณรคำก็แล้วแต่
อันนี้เนี่ย
ครับ
และสุริเป็นคนที่ห้า
ครับผมครับ
ครอบครัวมีผู้ชายทั้งหมด5คน
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะมีพี่น้องกันเนี่ย
ครับผม
คนโตอยู่ที่วนนะฮะ
ที่อุบลครับ
อ่ะ ทีนี้ แถลงข่าวยืนยันว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพนี้สุริ
ครับผมครับผมนะครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เณรคำ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ครับผม
พร้อมจะตรวจ DNA
ครับผม
นะแต่ ไหนลองทำท่านี้ได้ไหมฮะ อ่ะ ทำท่านี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะถอดแว่นก่อนถอดแว่นเลย
ครับผม
นะถอดแว่นอ่ะพี่วิจารณ์ช่วยถืออ่ะ
เอาเพชรถือ ครับได้ครับ
ดูหน่อยดูจอนิดนึงนะฮะช่วยจับหน่อยฮะ จับภาพเอาจับภาพ หันไปทางนี้หันไปอีกทางหนึ่ง ขออนุญาตนะฮะ ผมขออนุญาต
ครับ
โทษนะฮะ
ครับผมครับ
หันไปทางนี้ฮะ แล้วเงยนิดนึง หลับตา นะฮะ ได้หรือยังฮะเอากล้องจับมามุมภาพได้ยังฮะ มุมได้ยังขออนุญาตนะฮะ มุมภาพเอาจับคู่กับภาพแล้วนะฮะ เงยหน้าอีกนิดนึงฮะโทษนะฮะเงยอีกนิดนึงครับ นะฮะมีอีกนิดนึงนะฮะ ได้ไหมฮะอ้าวนี่นะฮะถือภาพคู่ไว้นะฮะ อ้าว ขึ้นอีกนิดนึงเอาภาพขึ้นอีกนิดนึงภาพขึ้นอีกนิดนึงเปรียบเทียบคู่กันฮะ ภาพขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมพยายามจะจับนะฮะ หันมาอีกนิดนึงหันมานิดนึงนิดนึงนิดเดียวฮะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นะฮะได้หรือยังทีมงานโอเคไหม ถ้าทีมงานโอเคแคปภาพนี้ไว้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกัน นะฮะ อ้าว นี่นะฮะ ในภาพเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าทางสุริเนี่ยยืนยันว่าเป็นสุริถูกไหมฮะ พยักหน้าพอ
ครับ
นะฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีเนี่ยร่องรอยเนี่ยตรงนี้
เป็นสิว
ในภาพมีจุดเหมือนกับเป็นปานหรือเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ ใบหู ทีมงานแท็บภาพนี้ไว้ แล้วผมเดินกลับไปที่นั่งก่อน อ้าวสุริเอาหน้าลงได้ ทำไมถึงเพิ่งออกมา
เพราะว่าผมมีครอบครัวครับ เพราะว่ากลัวจะเป็นอะไรเกิดขึ้นจะมีอะไรครับกันครับนี่ก็เลยมีลูกด้วยครับ2 คนครับ
สุริเนี่ยมีลูกสองคน
ครับ
นะฮะแล้วยังไงฮะทำไมถึงออกมาคือกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นคือ
ก็ข่าวเนี่ยครับข่าวคือกลัวแม่ก็อะไรต่างๆครับ เสียใจอะไรนี่นะครับ
ฮะ
ครับผมก็คิดกับลูกกับเมียผมด้วย ครับ ก็ตัดสินใจออกมาเนี่ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้สุริก็อยู่ใกล้ชิดกับเณรคำ
ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะก่อนที่จะไปต่างประเทศเนี่ย
ก็หลวงปู่ก็อยู่ที่วัดนะครับผมครับ
แล้วคุณสุริอยู่ที่ไหน
ผมก็อยู่ที่ทรายมูลครับ
อยู่ที่ทรายมูล
ที่บ้าน
ครับที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับ
ครับ
แล้วตัวหลวงปู่จริงๆอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่ขันติธรรมนะครับ
อยู่ที่ขันติธรรมที่อุบลเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ที่บ้านแล้วกำลังจะ
ปกติท่านจะมีกิจนิมนต์
ครับ
วิจารณ์ช่วยบอก
ทั้งเดือนก็ว่าได้ตลอดทั้งปีก็ว่าได้แต่ถ้าจุดจะไปอยู่จุดนี้3
ฮะ
วันอยู่จุดนี้2 วันหรือวันหนึ่งจะมีอยู่3
ครับ
งานยังมีครับ
ท่านี้ ผมต้องขอถามย้ำตรงนี้เนี่ยนะฮะ 100% เหรอใช่เหรอ
ครับผม
นะฮะนี่ทำอะไรภาพนี้ทำอะไรสุริ
ภาพนี้อยู่ที่นี่เมาครับอยู่ที่ในโรงแรมในอันรีสอร์ทครับ
เมาเลยนะ
เมา
ครับเมาครับ
นะฮะแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องบอกว่าใครก็ได้นะฮะ
ครับผมครับ
ยังไง ไม่ต้องบอกชื่อเขาก็แล้วกันไปรู้จักได้ยังไง
ครับผม ก็เขาไปวัดไปอะไรนี่เนี่ยครับก็เลยนัดหมายกันไปนอนไปนี่เนี่ยครับ
ตอนนั้นเป็นเณรอยู่ใช่ไหมเป็นเณรอยู่แล้วเณรคำก็เป็นเณรอยู่
ครับผม เป็นเณรครับ
เป็นเณรอยู่ด้วยกันถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วไปจีบเขายังไง
ก็เขามาก็ส่งสายตาให้อะไร
ส่วนมากจะตักบาตรนี่จะเป็นนะครับผู้หญิง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนอันนั้นตอนนั้นบวชด้วยไหม
ไม่บวช
ไม่ได้บวชด้วยนะฮะ
ทำงานครับ
ครับ
ตอนนั้นยังไง
เขาก็ส่งสายตาทำแบบให้ชอบให้อะไรนะครับก็เลยติดต่อกันไปนะครับไปนอนด้วยกันนี่แหละครับ
ตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานใช่ไหมครับผมก็ มันว่านะครับผมก็ทุกโซนดื้อครับแบบ เกเรครับตอนนั้นครับเกเร
อะไรคือตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานนี่คือแบบเขาชอบครับเขาทำชอบก็เลย
หนุ่มสาวเขาเจอกัน
นัดกันเอาโทรศัพท์มานัดกันไปนอนไปอะไรเนี่ยครับ
เอ้าเราเป็นเณรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
แล้วเราบอกเขาว่ายังไง
นะครับ
เราบอกเขาว่ายังไงตอนนั้น
ก็โทรหากันชอบกันเนี่ยครับก็ไปเล่นไปเลยทุกโซนไปเที่ยวอะไรครับ
สุขสน
เที่ยวกลางคืนเที่ยวอะไรเนี่ยครับ
ฮะ
ครับ
แล้วตอนนั้นถ้าเป็นภาพของสุริจริงหลวงปู่รู้เรื่องไหม
หลวงปู่ท่านก็ปฏิบัติธรรมผมเป็นคนที่ล้างรถครับก็เลยเอาขโมยก็เลยเอารถของท่านนี่ไปเที่ยวไปเลยครับ
เป็นคนล้างรถ
ครับ
นะฮะ
เป็นเณรนะล้างรถให้ท่าน
รถอะไรตอนนั้นไปเที่ยว
รถเก๋งเก่าๆครับ
รถเก๋งเก่าๆตอนนั้นยังไม่โด่งดัง
ครับ ก็กำลังจะดังเลยครับ
กำลังจะดัง
ยัง ไม่ดัง
ครับผม
นะฮะแล้วยังไงฮะแล้วไปเจอกัน
ครับผม
นัดหมายเจอกัน
ครับผม
แล้วที่อันนี้ที่ไหนเนี่ย
ที่รีสอร์ทครับ
ที่รีสอร์ท
ครับผม
นะฮะแล้วทำมีอะไรกันไหม
ก็มีอะไรกันครับ
ภาพนี้คือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ภาพนี้นอนครับ
คือหนุนหมอนเดียวกันถูกไหมฮะแล้วสุริบอกว่าถ้าเป็นสุริเนี่ยเมา
ครับ ครับผม
แล้วยังไงฮะทำไมถึงเมา
นะครับ
ก็ดื่ม
กินดื่มถึง
ดื่มสุราเนี่ยครับผมก็เขาถ่ายเอาไปโพสต์ในเน็ตในอะไรนี่แหละครับ
แล้วยังไงคือจำได้ไหมวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
นะครับ
จำได้ไหมวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ผมก็เมาผมไปกินใน
จำไม่ได้
รีสอร์ทครับมันก็นานแล้วก็จำไม่ค่อยได้ครับ ครับก็มาเห็นในเน็ตนี่นะครับ
แต่สุริเห็นไหมว่ามันมีจุดในภาพนี้เนี่ย กับภาพของสุริอ่ะภาพที่แคปไว้เมื่อสักครู่โปรดขึ้นมาดูหน้าจอแล้วจอภาพของสุริสดตอนนี้ไปเป็นจอเล็กนะฮะ ตะกี้แคปไหมฮะแคปไว้ไหม ทำไมอันนี้มีรอยปานเนี่ยของสุริไม่เห็นมีนะ
เป็นสิว สุริเป็นสิวตอนวัยรุ่นเป็นสิว
สิวครับ เป็นสิวครับ
สิวมาก
อันนี้สิวเหรอ
ครับผมรอยสิวครับ
ทุกคนถ้าเป็นนะจะดำนะแต่ผมยังเป็นนะดำ
สิวหัวช้างครับ สิวหัวช้างสิวใหญ่ๆครับ
สิวเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อใบหูอ่ะ ใบหูอ่ะของสุริจะไม่มีรอยหยักเท่าไหร่นะอันนี้ในรูปจะหยักๆนะ อ้าวนั่นไง
ใช่ไง
ฮะ
มันก็นานนะเนาะตอนเป็นเด็กกันนี้ก็อายุ
ครับนาน ผมก็อ้วนขึ้นครับอย่างครับ
ไม่ได้
ฮะ
อ้วนขึ้นครับ
อ้วนขึ้น30 กว่าแล้ว
ครับ
เออ ใช่เหรอ
ครับผม
ฮะ ใช่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ยืนยันนะฮะอันนี้ใบหูนะฮะ
ครับ
แล้วมีอะไรยังไงอีกเอางี้ หลังจากที่แถลงข่าวเมื่อวาน กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาแถลงข่าววันนี้
ครับ
จะไม่รู้สุริได้ฟังหรือยังนะฮะกับครอบครัวได้ฟังหรือยัง
ครับผม
พันเอกชัชนันท์เมธีธรรมาภรณ์รองผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคง DSI เขาบอกเรื่องนี้เอาไว้ฟังพร้อมกันตรงนี้ไหมเขาแถลงวันนี้เองนะฮะเอาฟังดูฮะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องภาพถ่ายที่มีปัญหานะครับว่าน้องชายของนายวีรพลคือนายสุริเนี่ยได้มากล่าวอ้างนะครับกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ชายเจ้าของภาพนั้นนะครับ คือสำหรับเรื่องนี้เราก็จะเรียกทำการสอบปากคำและถ้าว่าผลพิสูจน์ภายหลัง ว่าแท้จริงๆแล้วเป็นการให้การเท็จก็จะต้องโดน เราดำเนินคดีด้วยนะครับสำหรับน้องชายนะครับ แล้วก็ประเด็นรูปภาพอีกเหมือนกันนะครับจากการที่เราได้ร่วมกับทางผู้เชี่ยวชาญหลายๆสำนักนะครับได้ทำการตรวจสอบภาพเนี่ยพบประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่ใช่นายสุริแน่นอนนะครับมีอยู่6จุดนะครับก็คือ จุดที่1นะครับใบหูของน้องชายเป็นรูปกลมแต่ของเณรคำมีทรงหยัก จุดที่2คางมีลักษณะไม่เท่ากัน จุดที่3จมูกน้องชายดูลักษณะไม่เหมือนในรูปที่เป็นข่าวแต่ทางด้านเณรคำเหมือนมากกว่าจุดที่4รูปจุดไฝลักษณะของน้องชายต่างจากในรูปมาก จุดที่5บริเวณหน้าผากน้องชายมีรอยไฝต่างจากรูปที่เป็นข่าวจุดที่6จุดต่างๆตรงกับรูปของนายวิรพลทุกประการเช่นจมูกไฝรูปใบหูนะครับทั้ง6จุดนี้นะครับ
ว่ายังไงฮะสุริ
นี่ครับ
DSI เขาดูภาพแล้วเขาบอกว่าภาพนั้นเหมือนพี่ชายมากกว่า
ยืนยัน เหมือนหลวงปู่
ไม่ใช่ครับผมครับผมจะมาขอโทษ
ว่าไง จากจะพูดอะไรเชิญฮะ
ครับผม จะมาขอโทษ ที่ผมกระทำ เป็นภาพให้เสียหายจะมาขอโทษชาวพุทธศาสนาครับ
ผิดพลาด
นี่ครับที่ผิดพลาดไปผมเกเรตั้งแต่ ครั้งอดีตครับผมจะมาขอโทษสื่อทั้งหลาย
ชาวโลกประณามแล้ว
ครับชาวโลกประนาม ที่เกิดขึ้น นี่นะครับ ผมเสียใจครับที่มันเกิดขึ้นนี้ผมก็ขอโทษครับ
แต่เป็นเรื่องบานปลายไปเลย
ครับมันเป็นเรื่องบานปลายใหญ่ขึ้น หลวงปู่ไปประเทศนอกก็กลับมาไม่ได้ นี่นะครับเป็นข่าวนี่นะครับ
เรื่องใหญ่โตเหลือเกินเนาะ
ผมยังให้มีฝ่ายยุติธรรมนี่ก็มาคุ้มครองหลวงปู่ผมนี่แหละที่จะทำให้ท่านเสียหาย
ไม่เป็นธรรม ขอความเป็นธรรมนะเนาะ
ครับ ขอให้ความเป็นธรรมข่าวก็คือโคมพ่อแม่ก็ไม่สบาย
ฮะ
ครับผม
พี่น้องก็
ทั้งอะไรก็ไปขู่ข่มขู่ที่บ้าน
เสียใจ
ไม่ใครไปข่มขู่
นี่ครับโดยข่มขู่ครับ
ใครข่มขู่
ว่าผมว่าเดี๋ยวมึงก็โดนยึดบ้านใช่ไหม
มีโทรศัพท์เข้าเบอร์บ้านครับ จะยึดบ้าน
ครับ
พี่ชายว่าไงภาพจับของสุริไป
มี
จะแสดงความรู้สึกเชิญฮะแต่คุณวิจารณ์
อย่างนี้ครับ ครับผม ตอนที่ DSI ไปวันหนึ่งหลังหนึ่งวัน ตอนเช้าประมาณ9 โมง
ฮะ
มีโทรศัพท์เข้าไปขอสายแม่
ครับ
จะบอก แม่ขอคุยแม่อย่างเดียวเพราะคุยไม่ได้แม่ไม่สบาย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ จะขอปิดคดีเณรคำ จำนวน 500,000 บาท ผมก็บอกไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงินก็ขอคุยกับแม่อย่างเดียวคุยกับผมไม่ได้ว่าผมเป็นลูกแม่อะไรผมก็ต้องคุยกับผมเพราะแม่ไม่สบาย
ครับ วิจารณ์รับเองรับสายเอง
ครับรับเองครับรับเอง
แล้ว
นี่มันผมต้องเขียนไว้นี่มี เลขบัญชี มีจำนวนเงินแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
อันนี้คือโทรมาเขาบอกเบอร์บัญชี
ครับโทรมา ครับผมเขาเป็นลูกน้องนายพันโท
เบอร์โทรศัพท์ อาจจะนี้ไม่ยากถ้าอย่างนี้ตรวจสอบกันได้
เขาบอกงี้ ก็ตรวจสอบได้ครับนี่ผมยืนยันว่าเขาโทร
แต่เขาอ้างว่าทางนี้ก็มาบอกมีการเรียกเงิน
เรียกเงิน 500,000 บาท
ค่าปิดคดี 500,000 จริงไม่จริงเดี๋ยวตรวจสอบกันได้ถูกไหมฮะ
ครับ ปิดคะแนนเน้นคำ ได้ครับผมยืนยัน
อันนี้ทำให้ครอบครัวยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องกลัว
ก็ข่มขู่ไงจะยึดบ้าน
ว่า จะยึดบ้าน
แล้วก็แถมบอกว่า มันจบไปแล้วบ้านหลังนี้เขาอย่างเงี้ย
อัน
ลงท้าย
นี้คุณจดเอาไว้ถูกไหม
ใช่ใช่ลายมือผมเอง
ว่าอ้างว่าเป็นลูกน้องใครยังไงเราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะ
ครับไม่เตยชื่อลูกน้อง
นะฮะ
พันโทแต่ไม่ต้องรู้ชื่อ
พลโทหรือพันโท
พันโท
พันโทแล้วบอกให้โอนเงิน500,000ให้โอนเงินเลย
ครับ ครับโอนเลย
นะฮะ แล้วก็ยังไง
เขาบอกไม่จะคุยกับผม ถ้าไม่ยอมก็คุยกับแม่อย่างเดียว
นะฮะ
เขายังบอกว่าเองมันลูกคนละ พ่ออย่างเงี้ยก็นึกแม่ อย่างเงี้ย
แต่อันนี้ถ้าใครติดตามข่าวก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าพิสูจน์ออกมาในที่สุด
รู้ครับ ครับผม
ว่าเป็นทรัพย์สินถ้าใช่นะ
นะครับผม
ถ้าได้มาจากการหลอกลวงประชาชนเนี่ยต้องยึดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
แต่นั้นก็ว่ากันแต่ผมยังติดใจเนี่ยสุริ
ครับ
ขออนุญาตนะพี่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นโรคเครียดก็เลยจะพูดน้อยหน่อยนะฮะ อ้าวสุริอยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้
โดนขู่ตลอดอย่างที่น้องพูด
ฮะ
ถ้าไม่ได้500,000จะ ยึดทั้งหมด
ไม่ปิดคดี เขาจะปิดคดี
เนี่ยอันนี้มันมีไฝนะวิจารณ์ช่วยกันดูเนี่ย
ครับครับครับ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ไฝไหมขี้แมงวันใช่ไหม
น่าจะเป็นสิวแล้วก็หายครับได้ผมยังเป็นนะครับ
สิวครับสิวครับสิว
อ๋อเป็นสิวซะละ อ้าว
สิวนี่
ขอโทษนะสุรินะ
ครับ
อายุน้อยกว่าผมไม่เป็นไรนะแล้วไม่ได้บวชอยู่ตอนนี้ดูตรงนี้ใกล้ๆมีไหม มีไหม อ้าววิจารณ์ดูมีสิวมีร่องรอยอย่างนี้ไหม
นี่อาจจะอ้วนขึ้นก็ได้
ก็หลายปีแล้วเนาะก็ถ้าหายก็คงจะดี
ฮะ
ภาพนู้น5-6 ปีครับ ครับ
สิวไหมหรือว่าสิว
สิวถ้าผมยังเป็นก็ต้องดำ
อ๋อทางพี่น้องเชื่อว่าสิว
คุณ <laughs> ครับผม
อ๋อเป็นสิว
ครับเป็นสิว
นะโทษอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม ใบหูนี่ใบหูนี่
ใบหู
ใบหูข้างนี้สิข้างนี้ เนี่ยเห็นไหม ของในรูปจะมีรอยหยักเห็นไหม ของสุริเนี่ยดูโค้งๆงมๆเลยไม่มีรอยหยักเนี่ย
ผมอ้วนนะครับอ้วนขึ้นตอนนั้นผอมครับตอนนั้นภาพตอนนั้นผอม ครับ
วิจารณ์ว่าไงฮะ
ผอมแขนเล็กๆครับ ในรูปตรงนี้ก็ผอมจริงๆนะครับ
เพราะฉะนั้น
คอดู คอผิดกันเลยเห็นไหม คอที่คางผิดกันเลย
ขอที่ค้างคือภาพกว้างนิดนึง
คืออ้วนขึ้นไงอ้วนขึ้น
ภาพกว้างนิดนึง
นั่นไง มันคือตันกว่ากัน <laughs> คืออ้วน
อ้วนนะครับ
กำลังบอกว่าไอ้ที่หูเนี่ยเป็นเพราะอ้วนขึ้น
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวยืนยันอย่างนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ตามกระบวนการแล้ว DSI เขาบอกว่าถ้าเกิดพิสูจน์แล้วไม่ใช่สุริเขาเดินมาคดีนะเขาหาแจ้งความเท็จนะ
ครับผม
ไม่กลัวหรอ
ครับไม่กลัวครับ
ไม่กลัว